เดียรถีเบียไม่ได้บรรลุธรรมขั้นใดๆเลย เขาอ้างว่าเขานับถือศีลแปด แต่แม้แต่ศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณีเขายังรักษาไม่ได้ เนื้อแท้เขาคือนักทอล์กโชว์ตัวฉกรรจ์ที่มีการหนุนเนื่องด้วยการตลาด เขาแต่งชุดขาวโกนหัวเพื่อจุดเด่นทางการตลาด เขาด่าทุกอย่างที่เขาเคยเป็นในอดีตแล้วล้มเหลว เดียรถีเบียจดจำพระไตรปิฎกเพื่อนำไปเป็นฉากกำบังในการแสดงของเขา เขายังเป็นผู้ที่มากด้วยการแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุข ยังเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะ เหมือนปุถุชนทั่วไปที่มีกิเลสตัณหา เขาไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมที่มาสอนธรรม และเขามีการหนุนเนื่องทางการตลาดที่ต้องการแสวงแสงของเดียรถีเพื่อกำไร
มึงนี่โง่เนาะอ่ะคำอย่างเงี้ยเอามึงนี่โง่มึงนี่ควายเนาะเอา
<chuckles> อืม
แบบนี้ครับ
ชอบดี
มันกระจายออกไปมาก
ใช่ครับ
แต่คนที่ที่ผมใช้เอาข้อสี่เลยไม่ต้องพูดอะไรมาก
อืม
ถูกต้องมากกว่าถูกใจเนี่ย หมายความว่า
อืม
ก็เฮไปด้วย พอ
ครับ
อืม
คนมาบอกให้พูดแบบนี้ไม่เพราะ คุณก็พร้อมจะไปถล่มเขาด้วย
อ่า
คนที่คุณรักพูดเนี่ยถูกเป็นยังไงผมถามข้อนี้ว่าเป็นยังไง
อืม
เมื่อคนที่ฟังผมวันเนี้ย
อืม
คุณลองตั้งสติดูดีๆ <coughs> ผมไม่ว่าใครเลย แต่ว่าตัวผมเนี่ย ถ้าผมเอาศาสนามาพูดว่า ผมเนี่ยพูดคำพระพุทธเจ้า เป็นผู้สอนศาสนาที่มีคนติดตามวันเนี้ยโอ้โหนับล้านเลยในตัวผมเนี่ย แล้วผมพูด
ครับ
อืม
แบบเนี้ย แล้วเด็กเข้ามาดู เขาก็ต้องโอ้ผู้นำศาสนาเป็นแบบนี้ เขาก็จะโอ้มึงกูเป็นเรื่องปกติ
อืม
ด่าคนใครเข้ามาถามเห็นแย้งปุ๊บด่าเลยโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้โง่ อะไรแบบเนี้ย คุณเป็นผู้นำจริงๆใช่ไหม มันกลายเป็นว่าคุณกำลังจะชี้ให้สังคมเนี้ยดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น
อืม
คุณกำลังทำให้ศาสนาเจริญขึ้น
อืม
หรือศาสนาแย่ลง คุณทำให้คนศาสนาอื่นมองศาสนาพุทธดีขึ้นหรือแย่ลง ผมถามแค่นี้
อืมชัดเจนนะ
ใช่ๆ
อืม
ๆ
ความถูกต้องนี่นะครับ มันต้องมาก่อนถูกใจ เมื่อ
ก็
อืม
คุณเอาแต่ถูกใจอ่ะครับ
คือ เอฟ ซี ไม่รู้จักแยกแยะไงพี่หนุ่ม
ก็นี่ครับ
เอฟ ซีมารกระโถนเนี่ยเป็นพวก เอฟ ซี ไม่มีคุณภาพ เขาก็พูดอยู่แล้ว
ที่ผมกำลังพูดเนาะ
ถ้าเป็นบัวก็บัวใต้ตมอ่ะ <chuckles>
ครับ ก็คือบัวมีสี่เหล่า ผมบอกแล้วหนึ่งสองสามนะหนึ่งปัญญามากสองก็คือฟังขยายความสามก็คือต้อง
ใช่ครับ
ทำและสอนบ่อย แต่มีเหล่าที่
ใช่
อืม
สี่คนพวกนี้อาจจะฉลาดมากเลยก็ได้
อ๋อ ฉลาดมากเกินไปใช่ไหม
แต่น้ำล้นแก้ว
ครับ
คือไม่ฟังความเห็นคนอื่นเลย ตนเป็นที่ตั้ง
อืม
ดังนั้น พระพุทธเจ้าบอกสอนไม่ได้
อืม
คือคนที่น้ำล้นแก้ว เพราะ
อืม
เราจะไปพูดกับพวกเขาทำไมล่ะครับ ถ้าเป็นพระอาจารย์สันติเป็นพระเนี่ย เราสอนบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งเอาผมก็ได้ผมผมมีลูกน้องแล้วลูกน้องผมเนี่ยไอเนี่ยพูดอะไรเนี่ย
ทำใจไม่ได้แล้ว ครับ
มันก็ค้านอยู่แล้ว น้ำเต็มแก้วจะพยายามจะสอนอะไรยัดเยียดอะไรมันไม่ได้ สุดท้ายคนอย่างนี้พระอาจารย์จะปล่อยหรือเราจะจำเป็นต้องไปดึงเขามาครับ
อืม
ผมถามแค่นี้
ต้องปล่อยนะพระอาจารย์
นั่นไงครับ
ใช่
พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าบัวเหล่าที่สี่เนี่ย ก็ต้องปล่อย ใช่ไหมครับเพราะถ้ายิ่งไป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 โน้มน้าวหรือไปให้เขามาเชื่อเราเนี่ย
ใช่
มันจะเกิดการขัดแย้ง เพราะเมื่อเขาน้ำล้นแก้วเขาไม่รับความคิดเราหรอก
อืม
ดังนั้นที่เข้ามาด่าหรือมาเม้นอย่างเงี้ย บางทีเนี่ย คนที่เขามีปัญญาเนี่ย เขาไม่ไปเถียงด้วยหรอกครับ
ครับ
เพราะมันจะสร้างความขัดแย้งเข้าไปอีก
อืม
วันนี้นะครับ สื่อแล้วพวกเขาเนี่ยมีผลมากเนี่ย มันกระจายไปเยอะคำพูดของพวก เขาเนี่ยเขาคนเราเนี่ย
ถูก
ถ้ามีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ คำพูดของเราเนี่ย เมื่อมีเราอ้างว่าเราเป็นคนสอนศาสนาเนี่ย ข้างหลังเราคือคำสอนนะครับคำสอนของพระพุทธศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
เราเนี่ยต้องเคารพในธรรม คำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ย คนอื่นที่เขาหันมาแล้วเขาจะเอาไปนั่งโจมตีกันเลยเขาบอกนี่ไง คนที่สอนธรรมะของพุทธเนี่ยเขาสอนแบบเนี้ย
อืม
พระอาจารย์จะว่ายังไง
อืมก็ก็นั่นสิ
แต่ว่าพระน่ะดีครับ พระเนี่ยท่านน่ะมีวินัยท่านจะมีการปกครองของสงฆ์ถ้าสอนผิดจะต้องเรียกไปตักเตือนแล้วนะ สอนแบบเนี้ยถ้าพระออกมาพูดแบบเนี้ยโดนแน่
ถูก
ถูกไหมครับพระอาจารย์สันติ
เขามีระบบระเบียบเขาเขามีถูกเขามีระบบระเบียบอยู่แล้วเขามีอยู่แล้วหลักธรรมก็มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ ดังนั้น
อันนี้
เมื่อครับเมื่อเป็นฆราวาสครับ
อันนี้มันนอกระเบียบ
เมื่อเป็นฆราวาสอย่างผมเนี่ยผมสอนผิด
อืม
ก็เลยมีพระออกมาตักเตือน มีโยมออกมาตักเตือน
ใช่
มีอย่างคุณอาแจ็คลัสเซลมาตักเตือน แต่แทนที่จะฟังเขาด้วยความเมื่อเขาเมตตากลับไปบอกว่าเขาอิจฉาบ้างแหละ
ถูก
ตั้งทีมงานไปถล่มเขาบ้างแหละ
อืม
คุณโยมโอมนั้นมีเจตนาไม่ได้เกลียดชังไอ้เจ้าเราเจ้าเบียร์เขาทำตามหน้าที่เขาใครมาพาดพิงใครมาแอบอ้างเขาก็ทำตามหน้าที่เขา อืมอย่างนั้นนะ ก็ให้ไปนั่นกันนั่นคือเรื่องของทางโลก แต่ เรื่องของทางธรรมนี่ ไอ้เจ้าเราเจ้าเบียร์แอบอ้างพระพุทธเจ้าเป็นบงเป็นแบ็คอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่ ไม่เหมาะสมใช้ไม่ถูกต้องไม่ควรใช้ไม่ควรบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นแบ็คให้ใคร มันเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าเป็นแก๊งมาเฟียซะอย่างนั้น <laughs> แล้วบอกพระพุทธเจ้าเนี่ยใหญ่กว่าคนนู้นคนนี้ ไม่ให้นะไม่มีพุทธานุญาตให้ญาติโยม ผู้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าใช้อย่างนี้วาทกรรมอย่างนี้ไม่อนุญาต นี่ถ้ามีมาตราอะไรเพิ่มเติมที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องแอบอ้างพระพุทธเจ้านี่น่าจะโดนหน่อยนะเจ้าเราเจ้าเบียร์น่าจะโดนมาตรานี้ <laughs> แอบอ้างพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อนุญาตนะให้ว่าพระพุทธเจ้านั้นใหญ่กว่าใครยิ่งใหญ่กว่าใครไม่เอา พระพุทธเจ้าไม่ต้องการที่จะให้ญาติโยมมีมานะทิฏฐิอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาไปแอบอ้างอย่างนี้ไม่อนุญาตนะ เราก็ปฏิบัติของเราให้รู้ตัวรู้ตนไว้ว่าเราปฏิบัติเพื่อให้ถึงที่สุด ให้ถึงที่สุดแห่งบรมธรรม ไม่ใช่ว่าเพื่อมาแอบอ้างอวดอ้างว่าข้าละใหญ่โต ไม่เอานะ <laughs> ท่านต้องถามพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ไปถามท่านสมณะโคดมท่านก็ปรินิพพานไปแล้ว ก็ต้องมาถามพระพุทธเจ้าที่ตอนนี้กำลังเทศนาธรรมอยู่นี้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าหากว่าคุณโยมกับทีมงานปพส ต้องการยืนยันคำยืนยันจากพระพุทธเจ้าพระองค์จริงอีกหนึ่งพระองค์ คุณโยมโอมก็มาอัดวิดีโออัดเทปแล้วเอาไปเปิดในชั้นโรงชั้นศาลเพื่อให้ศาลได้พิจารณาว่าที่แอบอ้างว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือใหญ่กว่าใครๆนั้นไม่จริง พระพุทธเจ้าก็มีพุทธบัญญัติชัดเจนไม่อนุญาตให้ใครนำพระพุทธเจ้าไปแอบอ้างอย่างนี้ ด้วยว่าผู้แอบอ้างอย่างนี้มีจิตสกปรก แค่นั้นเอง <laughs> นะอย่างนั้นนะ เป็นกำลังใจให้กับคุณโยมโอม เห็นถูกไอ้เจ้า สาวกของไอ้เจ้าเราเจ้าเบียร์มันโจมตีหนัก อย่างนั้นแหละ สื่อที่ไม่ได้เป็นกลางสื่อสกปรกต่างๆ ก็เอาไปโจมตีคุณโยมโอมอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จะมีคนมาฟ้องคุณโยมโอมอีก ฟ้องนี่ไม่ดูไม่ดูเลยตาม้าตาเรือนะเออยิ่งไปฟ้องเขานี่ยิ่งจะ เอ่อเรียกว่า มัดตัวเอง อย่างนั้นนะไปดูเขาหน่อยว่าเขาทำอะไรไปดูเขาหน่อยว่าเขาพูดอะไร ถ้าไปฟ้องเขานี่ดีไม่ดีมันจะมัดตัวเองเข้าไปอีกว่าตัวเองเจตนา ไม่บริสุทธิ์ อย่างนั้นแหละ <laughs> เขาฟ้องก็ปล่อยเขาฟ้องไป เอ่อเรามีหน้าที่จะไปแก้ต่างเราไม่มีเจตนาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ว่ากันไปก็จบ อย่างนั้นก็จบด้วยดีเพราะว่าอะไรมองเห็นอยู่ว่าคุณโยมโอม เขารักและเทิดทูนสถาบันก็เป็นเรื่องที่ดี ในเมื่อเขาทำเขาสงสัยเขาก็ต้องถาม พอเขาถามแล้วตอบมาอย่างนี้เราก็แก้ไว้ไปแก้ต่างไปอย่างนั้นว่าเรามีเจตนาอย่างนั้นอย่างนี้ก็จบแล้วไง แต่ถ้ามาตั้งโต๊ะกันแล้วบอกว่าจะฟ้องกลับจะฟ้องกลับนี่เจตนามัน ไม่บริสุทธิ์แล้ว <laughs> แล้วเขารักสถาบันไอ้ท่านเองบอกว่าท่านจะฟ้องกับเขานี่ก็จะฟ้องคนที่รักสถาบันละสิ แค่นั้นเอง ไม่เห็นเปล่าเวลาจิตมันสกปรกเรามองไม่เห็น ก็คุณโยมโอมเขารักสถาบันเขาเทิดทูนสถาบัน เมื่อเราแก้ต่างได้แล้วเราจะไปฟ้องเขาทำไม แล้วเราจะมาตั้งโต๊ะตั้งท่าที่จะฟ้องเขาทำไมในเมื่อเขาเป็นคนรักสถาบัน ถ้าเราฟ้องคนรักสถาบันนั่นก็เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้รักจริง เรามีจิตสกปรก แค่นั้นเอง <laughs> นั่นอย่างนี้นะแค่นั้นเอง แล้วมันก็มีเรื่องอยู่มันมีคนที่จ้องจะทำร้ายทำร้ายนะสถาบันหลักทั้งชาติทั้งศาสนาทั้งพระมหากษัตริย์มันมีตัวมีตนอยู่นะ นี่เห็นตัวเห็นตนอยู่นะไม่ใช่มันไม่เห็นตัวเห็นตน มีตัวมีตนให้เห็น นะ ก็บอกแล้วว่าในทางศาสนาบอกว่าคนเสื่อมไปจากศาสนานี่ ถ้าบอกว่าเกินห้าสิบไหมเกิน ถ้ามีการเลือกตั้งกันพวกนี้ชนะ พวกที่จ้องทำลายพระศาสนาชนะนะจ๊ะ <laughs> อย่าคิดว่าคนที่จะปกป้องพระศาสนาจะอยู่ได้ ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้คนเหล่านี้เกินกว่าห้าสิบไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ชนะแน่นอนถ้ามาพูดถึงเรื่องของพระศาสนาเขาชนะแน่นอน ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวเลย